ครับ
พี่ข่าวถึงเรื่องน้องถามถึงน้องโพนะคะตอนนี้พัฒนาการยังไงบ้างพี่คิด
พัฒนาการยังไงบ้างเป็นเด็กที่มีไม่รู้สิผมว่าเขาเขาเป็นเด็กที่วิเศษมาก
ใจต่างๆอืม
อาจจะเป็นเพราะเป็นลูกเรามั้งแต่ว่าเหมือนเขาเขามีแต่ energy ที่ดีเขามีแต่ความรักแล้วแบบว่ามันมีเขา คือเขารู้จัก เขารู้จัก คำว่ารักเขารู้จักเขารู้จักความอบอุ่นของความรักตั้งแต่ตั้งแต่ยังแบบ ยังเด็กอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงแบบเหมือนตัวเขาเองเขาแสดงออกด้วยการที่เขาเป็นแบบผู้เสียสละเขาเป็นผู้ให้เขามีหลากหลายอารมณ์ หลากหลายอารมณ์ในเรื่องในเรื่องของของ based on ในเรื่องของ emotion หรือว่าความ sensitive ของเขาอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผม ก็ทึ่งทึ่งในตัวลูกอะไรเงี้ยหลายคนก็จะชมเขาในเรื่องของพัฒนาการในเรื่องของการวาดรูปหรืออะไรเงี้ยก็คือก็ต้องขอบคุณอาจารย์ <laughs> ก็คืออาจารย์มีอาจารย์ดีก็คือครับก็ช่วยก็ช่วยพาเขาไปได้เร็ว
อืมจริงเรื่องการวาดรูปคือหลายคนตกใจนะพี่คิดว่าแบบ
ครับก็คือเขาใช่ก็คือเด็กเด็กอย่างที่บอกว่าเด็กคือเด็กคือเข้ามาแบบผ้าขาวเขายังไม่ได้มีไอเดียอะไรแล้วคือในเรื่องของสีสีที่มันสีที่มันมีความฉูดฉาดสีที่มันแบบให้สีที่ชัดเจนมี
ครั้งแรกแล้วได้รูปแบบนี้มา
stroke ของของพู่กันที่มันที่มันมีเส้นที่ที่หนักอย่างเงี้ยมันมันมันเลยทำให้เขาเห็นภาพอะไรได้มากขึ้นเมื่อถ้าเกิดครูแบบว่าสอนผสมสีสอนผสม สอนสอนสอน brush สอนการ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 วาดพู่กันอะไรอย่างเงี้ยการการเขาเรียกอะไร เฉดแรงเงาหรืออะไรต่างๆใช้สีที่มีหลายๆเฉด อะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเหมือนเขาไปได้ไว
อืมพี่คิดแบบเคยเคยเคยถามน้องไหมว่าแบบทำไมถึงแบบวาดมาได้แบบนี้ขึ้นมาหรือว่า
ตรงเนี้ย ก็ก็ทึ่งในเขาเหมือนกันคือบางทีแล้วอาจารย์วาดให้หรือเปล่าแต่ว่าแน่นอนมีอาจารย์คือเขาต้องมีต้องต้องมีการไกด์อยู่แล้วที่เหลือคือโพเขาก็จะเข้าใจแล้วก็แล้วก็ทำตามทำตามแล้วเขาก็มีการพัฒนาขึ้นทุกครั้งซึ่ง
อะไรยังไง
ซึ่งก็สิ่งที่เราได้รับข้อมูลจากอาจารย์ก็คือเขามีสมาธิมากขึ้นคือสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเราคือเราอยากให้เขามีสมาธิ มากขึ้นมากกว่าใช่เพราะว่าเพราะว่าด้วยความที่เด็กเดี๋ยวนี้คือ บางครั้งอาจจะห้ามไม่ได้กับการที่แบบว่าไปอยู่ในโลกโซเชียลบ้างอะไรบ้างไปเล่น iPad เล่นโทรศัพท์บ้างดูทีวีอะไรบ้างมันก็เป็นบางครั้งที่มันก็คงมีหลุดๆก็ต้องยอมเขาบ้างแต่ว่าแต่ว่าอยากให้เขาแบบเออได้ได้มีอะไรที่ได้อยู่กับตัวเองเยอะๆซึ่งสำหรับโพนี่การวาดรูปมันเป็นผมว่ามันเป็นการที่ได้อยู่ตัวเองที่ productive ไม่ใช่ <laughs> อยู่แล้วก็ ถ่ายถ่ายโทรศัพท์ไปแล้วแบบแล้วแบบมันมันมันจะเป็นเด็กที่ไม่มีความอดทนอ่ะมันใช่ใช่
มีจำกัดเวลาให้เขาไหมครับว่าให้เล่นเท่าไหร่ได้
น้อยมากครับน้อยมากแล้วบางทีเขาเป็นคนไม่ติดด้วยบางทีเขาดูดูแป๊บนึงเขาไม่เอาเขาก็วางแล้วแล้วก็จะไปกระโดดไปวาดรูปต่อ
อืม
ก็ถือว่ามันอยู่ในวัยที่บอกได้แล้วว่าว่าเขาเขา ติดหรือเขาเขาไม่ติดอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวนี้เวลาเขาดูเขาก็จะดูอะไรที่มันเป็น productive มากขึ้นเมื่อก่อนเขาจะดูแบบคลิปแบบดูไม่ทันเท่าไหร่เปิดมาสามไม่ถึงสิบห้าวิสามสิบวิไถละไม่ทันใจฉันสักทีไม่ทันใจฉันทีแล้วก็ อะไรเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร มันแล้วก็ไออารมณ์มันก็มาบ่งบอกมันสะท้อนถึงอารมณ์หรือว่าหรือว่าความความเอาแต่ใจของของของตอนที่เขายังปรับตัวไม่ได้อะไรเงี้ยตอนนี้เขาแบบยัง balance ไม่ถูกนะกับเรื่องของอารมณ์ที่เขากำลังรับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วมันก็ทำให้เราเห็น ก็อย่างอย่างที่วิชาการหรือว่าหรือว่าวิทยาศาสตร์เขาบอกอะไรเงี้ยมันก็มันก็มันก็มีส่วนที่เราเห็นได้ชัด เราก็รู้แล้วเราก็ต้องจัดจัดสรรเวลาไม่ใช่ว่าไม่ให้ แต่ว่าก็ต้องก็ต้องมีเวลาให้เขาแล้วก็บางทีบางอย่างไปดูคลิปอย่างเงี้ยเราก็บอกโพเขาพูดไม่น่ารักเลยนะ มีแต่คำคำไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้เขาก็จะเปลี่ยนเขาก็ไม่ดูแต่ทีพอเปิดไปเจอคลิปอะไรที่กับมีพูดแบบสบถหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนของเขาเองเขาจะรู้ แต่ถ้าพ่อแม่ไม่อยู่เขาอาจจะมีแอบดูบ้างแหละมั้งเด็กมันก็ <laughs> ใช่ป่ะแต่ว่าในใน in general แล้วใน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 ทั่วไปในตอนเนี้ยในในภาพรวมผมว่าโอเค
ในความเป็นพ่อของเราเราเป็นห่วงอะไรของลูกชายคนนี้คะ
โอเค ยังนะฮะยังยังยังก็เป็นห่วงเป็นก็เป็นห่วง โดยทั่วไปเป็นห่วงไม่อยากให้เขาเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างงี้มากกว่า ส่วนเรื่องเล่นหกล้มเป็นแผลอะไรเงี้ยมันก็ต้องมันก็ต้องปล่อยอ่ะมันมันก็ต้องให้เขารู้จักแบบว่าให้เขาได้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 สนุกได้เขาได้รู้จักดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ยังไม่มีอะไรที่ที่น่าเป็นห่วงมากนัก ส่วนใหญ่ถ้าห่วงก็จะห่วง เรื่องสภาวะของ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  ของโลกมากกว่าที่มันเอฟเฟกต์ตอนนี้คือ อยากให้หยุดเผากันจังเลย พี เอ็ม สองจุดห้า คือไม่ไหวแล้ว <laughs> แบบว่าตอนนี้คือหนักมากจริงๆ แล้วแบบ อยากให้แก้ไขตรงนี้จัง เพราะว่ามันมันมันมีผลเนาะต่อต่อขนาดตัวเราเรายังแทบไม่ไหวแล้วเด็กตัวเล็กๆอ่ะคือเดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีชีวิตนอกนอกห้องเรียนแล้วอ่ะคือวันเวลาเบรกแทนที่เขาจะได้ออกมาเล่นวิ่งเล่นในสนามกันก็ไม่ได้ เพราะว่าไอ้ฝุ่นบ้านี่มันก็แบบ เต็มไปหมดทุกที่อะไรเงี้ยผมเสียดายเสียดายสงสารเด็กๆมากกว่า คือเด็กรุ่นนี้คือโควิดมาไม่พอมาเจอไอ้ตรงนี้อีกคือใช้ชีวิตไม่ต่างเลยคือมัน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 ไม่ได้คือประเทศมันต้องดีกว่านี้ได้ใช่
พยายามป้องกันให้ลูกยังไงบ้างครับเวลา
คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนก็ใส่มาสนะแต่ว่าคราวนี้ก็ต้องมานั่งชั่งชั่งชั่งอีก คือ จะให้เขาเป็นเด็กขี้ป่วยไม่มีภูมิเลย มันก็เป็นไปไม่ได้เราก็เราก็ต้องคือ มันก็ต้องดูเป็นจังหวะ ดูเป็นสถานที่ดูเป็นความเหมาะสมเอาอะไรอย่างเงี้ยคือจะให้เป็นเด็กอยู่ภายใต้หน้ากากตลอดเวลาเจออะไรนิดหน่อยก็ป่วยมันก็มันก็มันก็ไม่ดี แต่จะให้เขารับไอ้สิ่งเหล่านี้ไปตลอดซะจนวันหนึ่งเขา เขาต้องกลายเป็นเด็กที่ไม่ได้ใช้ชีวิต แบบเพราะว่าด้วยความเจ็บป่วยมันก็มันก็ไม่ถูกต้องใช่แต่เราไม่ได้มีอำนาจที่จะไปทำอะไรกับมันได้ ซึ่งก็อยากให้ผู้มีอำนาจช่วยแก้ไขตรงนี้นิดนึงใช่ครับ
แต่จริงๆคือใดๆคือน้องโพคือยังชอบวาดรูปอยู่เป็นอันดับหนึ่งเนาะตอนเริ่ม
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งคือวาดรูปครับสองก็ ชอบสัตว์เหมือนเดิมหนึ่งชอบสัตว์รักสัตว์กับกับกับรักการวาดรูปนี่มามาคู่ๆกันอยู่แล้ว
อืม
อย่างอื่นก็ก็ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรโดดเด่นนอกจาก
ทางด้านกีฬา
นอกจาก อะไรนะฮะ
ด้านกีฬาค่ะ
กีฬายังครับเพิ่งห้าขวบครับผมก็ก็ว่ายน้ำ
อ่า
ชัดเจนก็คือว่ายน้ำตอนนี้ก็คือเรียนเพื่อแข่ง
ค่ะ
ใช่ก็คืออันนี้เป็นสิ่งที่เขาใส่ใจชอบไปทางทางบอลทางบาสยังยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าว่ายน้ำนี่ชัด เพราะว่าก็สัปดาห์หนึ่งก็ก็เขา happy กับการว่ายน้ำก็ให้เขาเรียนเต็มๆมีทั้งแบบเรียนปกติกับเรียนเพื่อแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างรูป
งานแสดงนะคะเป็นดารา
อืมอย่าสิเธออย่า
ว่าเขาเป็นแบบเจ้าพ่อ TikTok เลยนะคะ
ก็ ก็ก็ชอบเขาก็ชอบแหละเขาก็ชอบแต่ว่าคือเขาชอบด้วยความที่เขาเป็นเด็กที่มีความสดใสเนาะเขามีความแบบ เขาเรียกว่ามีมีเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกด้วยความบริสุทธิ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อก็ยังไม่อยาก ยังไม่อยากคิดถึงถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยยังยังยังอยากให้เขาได้ใช้ชีวิตไม่ใช่ว่าอยากให้เรียนก่อนหรืออะไรแต่แบบอยากให้เขาได้ชีได้ใช้ชีวิตในในวัยที่ที่เขาไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นที่เขาสมควรที่จะได้ใช้ก่อนดีกว่าเพราะว่า เพราะว่ามันยังมีเวลาเยอะถ้าเกิดจะจะเข้ามาทำตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ดูจากแนวโน้มแล้วก็คงไม่ยากอะไรเพราะว่าเต็มที่ก็ให้ไปอยู่คณะตลก ฮะคงคงไม่ได้มาเป็นพระเอกเป็นอะไรอย่างเงี้ย ดูจากทรงแล้วคงน่าจะไปเป็นพวก stand-up comedy หรือเป็นเป็นอะไรเงี้ยเป็นเด็กแบบว่ามีอารมณ์ขันเยอะครับ
น้องโพหน้าหวานอยู่นะคะถ้าแบบ
ครับครับ
ถ้าแบบ
ใช่ครับก็เป็นก็เป็นเด็กครับหน้าน้อยหนึ่งครับผมครับผมครับ
อย่างรูปเอ่อพระพิฆเนศนะคะพี่คริสหลายคนตกใจมากว่าน้องอายุแค่นี้ทำไมถึงแบบวาดแบบนี้ขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องหลายคนผมเองผมเองก็ตกใจแล้วผมผมเองก็ไปดูที่โรงเรียนเลยว่า
<chuckles>
โพวาดหรือครูวาดนึกว่าผมว่าไงแต่เราก็เห็นแล้วว่าก็เหมือนเดิมครูเขาไกด์เขาบอกว่าต้องทำอย่างนี้ว่าตรงนี้มันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องอย่างนี้อะไรเงี้ยคือครูเขาจะมีวิธีคือต้องบอกเลยว่าครูใจเย็นมากกับเด็กไม่ใช่เฉพาะกับโพกับเด็กทุกคนที่อยู่ในวัยแบบ สายสี่ขวบที่เริ่มไปเรียนวาดรูปกันแล้วกับกับคุณครู ที่ที่เข้าใจความคิดของเด็กเข้าใจกล้ามเนื้อว่าเขาใช้กล้ามเนื้อของของมือของข้อมือของเขา ที่สมานที่มันซิงก์กับกับสมองกับความเขาเรียกความครีเอทีฟของเขาอะแล้วมัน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 ไปได้ขนาดไหนคือต้องบอกว่าครูเก่งมากครูครูเก่งมากเพราะเด็กๆคนอื่นที่ไปเรียนก็จะมีความสวยเหมือนกันได้โจทย์ไปเป็นภาพเดียวกันได้โจทย์เหมือนกันทุกคนจะมีจินตนาการที่วาดออกมาที่อยู่ในคอนเซปต์เดียวกันแต่ไม่เหมือนกันนะเพราะว่าจินตนาการของเด็กแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป
ค่ะ
ใช่คือคือเก่งมากเก่งมากต้องชมอาจารย์
ตอนที่เราเห็นภาพเราได้ถาม น้องโพไหมคะว่าเราคิดอะไรอยู่ถึงได้วาด
เขาเขาบอกฮะเขาบอกว่าว่าเขาอยากวาดพระพิฆเนศอะไรเงี้ยตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วเขาบอกเขาอยากวาดให้เป็นของขวัญพ่ออะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
พอพอวันที่ไปที่โรงเรียนวันนั้นผมก็ไปด้วยเลยเขาก็ถามว่าเอาภาพไหนก็เลือกจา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 กแบบในในคอมนี่แหละมันก็จะมีพวก art artwork ที่ที่ของศิลปินคนหลายๆคนที่ทำไว้ก็ทำเสร็จปุ๊บอ่ะโพเลือกอันนี้ก็พริ้นออกมาโพก็ต้องมานั่งวาด outline เองครับเพราะเขาตอนนี้เขาอยู่ใน step ที่ต้องหัดวาด outline outline แล้วไอ้เราก็ซาบซึ้งเนาะเพราะว่าพระพิฆเนศอ่ะแล้วลูกก็แบบตั้งใจแบบเอา outline ก่อนแบบว่า วาดด้วยเส้นก่อนวาดเส้นแบบว่า outline ก่อนแล้วถึงค่อยลงสีอะไรอย่างเงี้ยสองรอบมั้งกว่าจะได้ในเรื่องของของ outline อะไรเงี้ยต้องต้องต้องแบบโละทิ้งไปแล้วก็ขึ้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแล้วก็ถึงค่อยถึงค่อยเริ่มลงสีอะไรเงี้ย
ได้ของขวัญเป็น
วาดอยู่สามสามวันสามวัน
อ๋อสามวัน
ถือว่าเร็ว
สามวันก็ถือว่าเร็วสามสี่วันใช่ใช่
พี่แอนว่าไงบ้างคะแบบน้องแบบมันเป็นแบบมีความสามารถทางด้านนี้พี่แอนว่าไงบ้างเอ่ย
ใช
เขาก็ภูมิใจเขาก็ได้หน้าเพราะว่าเขาเป็นคน <laughs> ฉันเป็นคนเอาลูกไปสไปไปเรียนอะไรอย่างงี้โอ้เขาก็ภูมิใจคนเป็นแม่เนาะแบบว่าใช่เขาเป็นไม่เบื่อไม่เมากันแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ภูมิใจในทุกทุกขณะของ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 ผลลัพธ์ของของลูกเวลาเวลาที่ลูกพัฒนาในในทางด้านอะไรก็ตามอะไรเงี้ย
ไปเรียนอ่า
ตั้งใจเอาไปใส่กรอบใส่อะไรเลยไหมครับสำหรับลูก
ตอนนี้ยังตอนนี้ยังแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงจะเริ่มไปใส่กรอบเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เขายังนอนกับเราอยู่นะแต่เนี้ยกำลังจะค่อยๆย้ายเข้าไปอยู่ในห้องตัวเองแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็คงต้องต้องเอาไปใส่กรอบเพราะมันจะมีรูปที่เขาวาดไว้ก็เป็นซีรีส์ของเขาหมดแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปติดติดติดกำแพงให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีที่ advance กว่ากว่านี้เลยไหมครับพี่คริสที่มันยากกว่าพระพิฆเนศอะไร
ยากกว่าพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
อย่างเงี้ยตอน
ตอนนี้กำลังวาดรูปบ้านบ้านตัวเองอยู่
ป่ะ
จะเป็น
อ๋อ
อ๋อ
จะเป็นมุมหนึ่งของบ้านที่บ้านผมจะมีต้นไม้มีมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นมุมของของของภาพที่ที่ที่ถ่ายเอาไว้แล้วก็เขาอยากวาดก็เหมือนจะวาดวาดให้เป็นแล้วก็เป็นแคนวาสที่ที่ใหญ่ขึ้น
บ้านร้อยล้าน
ก็เริ่มเริ่มไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปวาดต่อก็ลุ้นอยู่ว่าจะออกมาเป็นไงวาดจากภาพถ่ายจริงของของบ้านเราเอง
แต่ว่าจริงๆว่ารูปทั้งหมดเห็นว่ามีการเอาไปประมูลอะไรด้วยใช่ไหมพี่รูปของน้องโพ
มุมหนึ่ง เอ่อรูปก้านกล้วยครับเอาไปมูลเพื่อเพื่อช่วยเอ่อถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเด็กที่เอ่อขาดการมองเห็นครับครับ
ยอดเงินขึ้นไปสูงแค่ไหนคะกับรูปของลูกเราเลย
จำไม่ได้จำไม่ได้ต้องถามแม่เขาก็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 เป็นหมื่นอัพอยู่นะเป็นหมื่นอัพไม่ไม่แน่ใจว่าได้ถึงแสนหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แต่ผมถือว่าขนาดแค่นี้ก็โอเคแล้วได้ได้มีโอกาสช่วยเหลือเด็กที่ที่เขาที่เขาแบบว่าใช่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรขาดโอกาสครับก็ happy แล้วครับ